สวัสดีครับ Steel Bolt Connection ในวันนี้เราก็จะมาเป็นเรื่องของจุดต่อคานบ้างครับ จุดต่อนี้ก็คือคานต่อกับคานนะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับนะแต่ก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะเลือกจุดต่อในตำแหน่งที่มันแรงไม่เยอะมากนะครับ นะครับอ่านี่ก็เพราะว่าแต่ใช้โบเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเปลืองยังไงชอบกลอยู่ แต่ว่าอ่ะเราก็ต้องทำให้มันมีครบนะครับ เรามาลองดูกันนะก็คลิกที่ Beam Splice นะครับ ก็จะต้องใช้น็อตเยอะมากเลยนะดูข้อมูลที่ต้องกรอกก่อนนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติเหล็กนะครับ แรงที่มากระทำนะครับ ก็ในคานก็จะมีโมเมนต์แล้วก็แรงเฉือนนะครับคราวนี้เราก็จะแยกกันว่าปีกเนี่ยเราก็จะ take care ตัวโมเมนต์ไปนะครับ โมเมนต์ดัด แล้วก็แรงเฉือนเนี่ยก็จะให้ตรงคานตรงตรงเอวคานเนี่ยนะครับ จุดต่อตรงเอวคานเนี่ยรับหน้าที่ดูแลกันไปนะครับ แล้วก็ตรงองค์อาคารเนี่ยเราก็จะให้เลือกสลักเกลียวแล้วก็ขนาดนะครับ เลือกหน้าตัดคานนะครับ ก็คลิกปุ่ม select แล้วก็เลือกได้ อันนี้ก็จะมีผลกับระยะช่องว่างต่างๆนะครับ ขนาดของปีกคาน เพราะว่าจำนวนแถวที่จะใส่เข้าไปได้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับช่องว่างนะครับ เพราะว่าเราจะมีระยะขอบกับระยะห่างอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าปีกกว้างก็จะใส่ได้หลายแถวหน่อยนะครับนั้นมันก็จะมีการอ้างอิงที่อาจจะงงๆหน่อย ก็คือจะมีจำนวนแถวแล้วก็จำนวนตัวต่อแถวนะครับสำหรับในกรณีของแผ่นประกับเนี่ยนะครับเราก็ให้ใส่เป็นความหนาได้นะครับ ก็คือแผ่นประกับปีกนะครับ ปีกบนกับปีกล่างนะ ก็จะเป็น ที พี เอฟ กับ ที พี ดับเบิลยู เดี๋ยว <laughs> ถ้าใช้เท่ากันเดี๋ยวมีคนมาบ่นอีก <laughs> อ่าผมว่าโอเค งั้นเลือกได้ใส่ไม่เท่ากันก็ได้ไม่เป็นไรเผื่อแรงไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้จุดต่อเนี่ยเราก็จะแยกเป็นจุดต่อที่ปีกคานกับเอวคานนะครับ จุดต่อที่จำนวนสลักเกลียวเนี่ยก็อ้างอย่างนี้นะครับ ก็ถ้า เอ็น เอฟ อาร์ เนี่ยก็จะเป็นจำนวนแถวถ้าต่อปีกนะครับ ถ้าเห็นเห็นในรูปนี้ก็คือปีกของคานมันก็จะมีสี่ปีกใช่ไหมครับ ปีกบนกับปีกล่างอย่างละสอง แล้วแต่ละปีกเนี่ยก็จะมีสองแถวใช่ไหมครับสองตัวน็อตสองตัวนะน็อตสองตัวนะครับ แล้วก็ A เอ็น เอฟ เอ็กซ์ นี่ก็คือไปอีกทิศทางตามในแต่ละฝั่งนะครับ ก็มีสามตัวนะครับ ก็ใช้เยอะมากเป็นสิบเลย อ่าส่วนของ เอว เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี N X เนี่ยคือทิศทาง x ก็จะมี สอง ตัวนะสองแถว แล้วก็ทางทิศทาง y ก็จะมี สาม แถว ก็คือฝั่งเดียว จะได้ไม่ต้องใส่ตัวเลขเยอะนะครับ เพราะมันต้องเท่ากันอยู่แล้วนะผมกลัวเดี๋ยวท่านจะไปใส่เป็นตัวเลขคี่เลขคู่เนี่ยจะจะงงนะครับ ก็เลยให้ใส่จำนวนตัวต่อฝั่งนะครับ เพื่อเพื่อให้ง่ายนะจะเพื่อลดลดความสับสนนะคือจะคิดยังว่าใส่ยังไงให้คนเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้ พอใส่เข้าไปเนี่ยพอเราคำนวณเนี่ยนะครับผมก็จะ มาเช็คกำลังของตัวหน้าตัดคานก่อนนะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะเช็ค จุดหกหก เอฟ วาย ไปเลย อันนี้ก็คือกำลังเยอะที่สุดนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคานอยู่ในสภาพไหนนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นสภาพที่กำลังที่จะเยอะที่สุดก็คือจุดหกหก เอฟ วาย คูณด้วย เอส เอ็กซ์ นะครับ เช็คดูซิว่า คานรับได้หรือเปล่านะครับ แต่ปกติเราก็ควรจะออกแบบคานมาแล้วใช่ไหมมันก็ต้องรับได้ เพราะฉะนั้นไอ้สองบรรทัดนี้ก็แบบว่าเผื่อเอาไว้เฉยๆ นะครับ ส่วนกำลังเฉือนนี้ก็จุดสี่ เอฟ วาย แล้วก็ ตัว เอว นะครับ พื้นที่ของ เอว มารับ ต่อมาก็จะเข้าสู่ connection ก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ปีกนะครับ ที่ปีกนี่เราก็จะคำนวณเป็นแรงดึงขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าไอ้โมเมนต์เนี่ยมันทำให้เกิดแรงดึงขึ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วจากนั้นก็เอามาเช็ค ตัว plate ก่อนว่า plate รับได้หรือเปล่านะครับ plate นี้ก็จะเช็คที่จุดหก เอฟ วาย เอ จี นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็จุดห้า เอฟ ยู เอ เอ็น เพราะว่ามันมีการเจาะรูนะครับ แล้วก็ค่อยมาเช็คที่ bolt shear strength แล้วก็ bolt bearing นะครับ ต่อมาในส่วนของ เอว เนี่ยเราก็จะมาเช็ค shear กันละอ่า ก็จะเช็ค shear ของแผ่น plate ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ จะใช้จุดสาม เอฟ ยู นะครับ แล้วก็ แอล เอ็น ตัวนี้เนี่ยผมก็จะหักไอ้พวกรูเจาะอะไรออกไปแล้วให้ให้แล้วนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็มีสองข้างนะครับ ประกบคู่แบบแซนด์วิชนะ ก็เลย สอง ที พี ดับเบิลยู นะครับ จากนั้นก็มาเช็ค shear ของตัวสลักเกลียว อันนี้ก็จะเป็น double double shear นะครับ ก็เลยมี สอง เอ็น คูณ เอฟ วี นะครับ แล้วก็ตัว bearing นะ bolt bearing อันนี้เราก็จะเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีความหนาของแผ่น ประกับ สอง แผ่นกับไอ้ความหนาของเอวว่าใครบางกว่ากัน <laughs> ตัวนั้นจะเป็นตัวควบคุมนะครับ ก็จะได้ จะใช้ T ของตัวนั้นไปนะครับ พอเราคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะบันทึกเอาไว้หรือว่าโหลดตัวใหม่ขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกที่หน้า report report ตัวนี้ก็จะมี สอง หน้าในนั้นนะครับ รายการคำนวณก็จะ เป็นโดยละเอียดนะครับ ในหน้าที่สองอย่างนี้ นะฮะ ให้ดูง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกปุ่ม print รายการคำนวณ ก็ print ขึ้นมา แล้วก็ merge ดูซิเรียงหน้าไหม ถ้าเรียงหน้าก็ merge all ได้เลยนะครับ ถ้าไม่เรียงหน้าก็ซอสมันซะหน่อยนะหรือจับมันมาเรียงกัน <laughs> ก็ลากขึ้นลากลงได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัว พี ดี เอฟ Creator นะครับเขาก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ก็ก็พยายามอัปเดตให้ทันสมัยเอาไว้นะครับ เพราะว่าบางทีเขาก็จะปรับตามเวอร์ชันของ Windows ด้วย Windows สิบเอ็ด อะไรเงี้ย <laughs> มันก็อาจจะรู้สึกพอหลังๆเริ่มเริ่ม hang หรือว่าเริ่ม error น้อยลง ครั้งจะปริ้นก็มี error ก็จะได้สองหน้าแบบนี้นะ ถ้าใครไม่เต็มหน้าก็อย่าลืมไปเลือกเป็น เอ สี่ นะ <laughs> กระดาษ เอ สี่ นะครับโอเคนะครับสำหรับจุดต่อคานนะ Beam Splice นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ